สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ เดี๋ยวไม่ได้สิได้พาไปเบิ้งอันนี้แหละครับ ตัวใหญ่ครับ บักง่ายเลยผ่านพี่น้อง <laughs> พอตื่นแล้วไปใส่บูโรบนี่ มาแวะมาเอาเข่าบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่นะครับของใหญ่ๆนานๆจะได้เจอ ใหญ่กว่ารถเราอีกครับ เนี่ยครับเป็นตัวที่เคยถ่ายนะครับแปดสามสี่ศูนย์ Ford เออมันใหญ่เลยเลยพี่น้องใหญ่ก็รถเท่าหลายแต่ มันไถมันไปทีเดียวมันไถ ไปแล้วทีทีละงานนะครับ ฟอร์ด รถไถฟอร์ดนะครับก่อนที่มาเป็นนิวฮอลแลนด์ มันมีแอร์น้ำเนี่ยครับ <laughs> แอร์แอร์เย็น Power Star ว่าตัวไปทางไหนมาเนี่ย พอตัวไปทางไหน มองได้ว่าโกโก้ไง
คือก็ได้อยู่ไม่ว่านอยู่
บ่หูว่าพอตัวมันมีรถอยู่นี่บ่
บ่
มื้อนี้ไปใช้กันเบิด
ไปคุณละ
มองได้โกโก้ไป
เอาก็จะออกไปทางนี้คุณเนี่ยไปบ้านเขาย่างไป
อ๋อแปลงไปไปไถอันพวกเขียวบ่ เออเดี๋ยวเสือกไป จะขั้น
หนึ่งสอง ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูที่ไร่ครับ ใหญ่กว่าของเราอีกครับ <laughs> มันสะใจมาก <laughs> ดูล้อมันนะครับ เปิด หน้างานใหม่ครับ นี่ครับเป็นถั่วเขียวนะครับ มันยังไม่ได้งอกอ่าเป็นเมล็ดนะครับ ก็ทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ เสียงนี่เนียนกิ๊กกับพี่น้องเอ้ยอยากได้เด้อบัตรเนี่ย <laughs> คุณพ่อไม่มีตังค์ซื้อแล้วครับ <laughs> น้องก็ขับคนเดียวครับสี่ห้าคันไม่ไหวแล้วครับในไร่ มีคนขับ <laughs> ไม่มีเงินซื้อแล้วไปไกลครับ เขาลาก เปิดหน้างานใหม่คือต้องทยอยตัด ตัดชิ้นงานไปเรื่อยๆนะครับ ตัดตัดแปลงไปเรื่อยเพราะว่าด้วยความที่มัน รถไถใหญ่ครับ เดี๋ยวจะค่อยกลับมาดู เดี๋ยวก็โง่กลับมาเบิ่งได้พี่น้องนะมันใหญ่พอดมันเป็นพันไรเหมือนไหม <laughs> ลอยก็ไล่มันอยู่ตรงนี้แปลงนี้ มันนำบ่ไหวครับพี่น้อง